ขอบคุณมากเลยพี่ๆทั้งสองนะคะแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงโรคแหม่เรียกว่าคนไทยหลายคนเป็นค่ะนั่นก็คือโรคกรดไหลย้อนหรือว่าพีอาหารไม่ย่อยแบบนี้นะคะเพราะว่าใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยมันลําบากค่ะกินปุ๊บตอนปับ๊บก็เกิดโรคแบบนี้ได้วันนี้ค่ะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะจะมาแนะนําสิ่งดีๆแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมที่กําลังกังวลใจเกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนด้วยนั่นก็คือคุณซีลีนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะอเอซีลีนก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับกรดไหลย้อนนั่นเองนะคะเชื่อว่่าาหลยๆคนนทีเป็ ก็คือจะทราบถึงอาการแสบร้อนที่อกนะคะจุกแน่นที่คอแล้วก็บางทีก็รู้สึกอึดอัดจ,จนไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้นั่นเองอค่ะซึ่งโปรดักของเราในวันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์มาจากสารสกัดขมิ้นชันค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากโรงงานที่ได้รับรองมาตรฐาน GMP สากละ A CCP ISO 9001แล้วก็ยังมีเครื่องหมายฮาลามด้วยค่ะแล้วก็อยากจะรู้เหลือเกินนะคะว่าอะไรคือความภาคภูมิใจของผลิตภัณฑ์ทั้ง2รายการนี้คะทั้ง2รายการของเรานะคะนั่นก็คือ Green เค r ร์มินแล้วก เขิ์ม,มาแม็กซ์นั่นเองค่ะเป็นผลงานการวิจัยของคนไทยค่ะคใช่แล้ว<ช><ช>จากบริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยนั่นเองนะคะซึ่งเราเนี่ยได้รับทุนวิจัยจากสานักนวัตกรรมแห<ช>่งชาติหรือว่าที่รู้จักกันดีนามว่า NIA ค่ะบริษัทของเรานะคะได้ทําการยื่นขอจดสิทธิบตัตรเกี่ยวกับกรรมวิธีการผลิตสารสกัดจากขมิ้นชนันที่สามารถละลายน้าได้ตั้งแต่ปี2558น้นั่นเองนะคะ<อ>ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าสารสกัดเนี่ยก็คือมีชื่อว่าเคอร์คูมีนอยค่ะบริษัทของเราเนี่ยนะคะท<อ>ั้งทําการวิจัยยื่นขอจดสิทธิบตัตรค่ะแล้วก็ยังเป็นผู้ผลิตนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลีนขมิน้นและเอร์ม,มาแม็กซ์นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามีผู้ใช้เนี่ยบอกต่อๆกันค่ะส่วนบริษัทแล้วก็นักธุรกิจของเราเนี่ยก็ดูแลกันมาเป็นอย่างดีมาโดยตลอดเลยสุดยอดค่ะใช่แล้วดูแลที่ถือว่าสุดยอดนะคะใกล้ชิดมากเลยค่ะใช่ค่ะพูดถึงขมิ้นชันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีคนเอก็รู้จักเนาะใช่้มันเป็นพืชประจําถิ่นมันเป็นสวนพรประจําบ้านใช่แล้วค่ะคนไทยก็รู้จักกันเองคะะแต่ว่าในระยะหลังๆเนี่ยก็มีการนํามาศึกษาวิจัยกันอย่างจริงจังแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะเมื่อก่อนเราจะนําไปตากแดดแลนนามบดเป็ผงใช่ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะเขานํามาทําในรูปแบบของสารสกัดค่ะคือสกัดเอาเฉพาะแค่สารที่สําคัญคนํามาทําเป็นรูปแบบของแคปซูลบ้างคเครื่องดื่มพรอมรับประทานบ้างนั่นเองค่ะ,คะแต่ ต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์เรามีความแตกต่างค่ะยังไงอยากรู้และข้อแตกต่างของเขาจริงๆเราต้องบอกนะว่ามันสําคัญมากๆถ <c oughs> ือว่าเป็นความลับทางธุรกิจเลยก็ว่าได้นะคะเปิดเผยที่นี่เหรอขอเปิดเผย <c oughs> ค่ะ <c oughs> เพราะว่าจริงๆแล้วคามินชันไม่สามารถละลายน้ําได้ทั้งหมดค่ะ <c oughs> แต่ด้วยนวัตกรรมและการศึกษาค้นคว้าวิจัยกว่า20ปีของบริษัทของเราค่ะ <c oughs> ทําให้คามินชันสามารถละลายน้ําได้และดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือจุดที่แตกต่างแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะคะ เป็นที่ยอมรับแล้วก็พูดถึงอย่างกว้างขวางมาโดยตลอด5ปีนั่นเองค่ะสุดยอดแบบนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าอุฟังคุณซิลีมพูดอย่างเดียวอ่ะยังไม่อยากจะเชื่อแบบเต็มร้อยเราต้องไปฟังคนที่ใช้จริงเห็นผลจริงค่ะแล้ววันนี้ก็อยู่กับเราที่นี่แล้วด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่แหม่มค่ะมาแชร์ประสบการณ์หน่อยใช้ผลิตภัณฑ์แล้วชีวิตดีขึ้นยังไงคะ ค่ะวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับการเป็นกรดไหลย,ย้อนค่ะปกติเนี่ยจะเป็นคนทานอาหารที่เร็วและคำใหญ่ๆพอทานไปเนี่ยระบบย่อยเนี่ยก็จะไม่ดีมไม่เพียงพอทีนี้พอทานเข้าไปมากๆ เราก็ง่วงนอนก็เกิดอาการปวดท้องจุกท้องแสหนอกหนักๆเข้าในจุกที่คอพอมาเจอผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ก็ดีขึ้นค่ะชีวิตก็ปกติขึ้นค่ะโอ้โต้องขอบคุณพี่แม่มากๆเอาจิงๆเนี่หลายๆคนก็เจอกับประสบการณ์แบบนี้นะการเป็นกดไตรย์เนี่ยมันไม่ดีเลยเอกเอ้ก็เป็นเหมือนกันไม่มีความสุขนะแต่ว่าเจอผลิตภัณฑ์ดีแบบนี้ก็ต้องบอกต่อกันนะคะอยากจะให้คุณซิลีนย้ํากันอีกสักหน่อยละกันค่ะผลิตภัณฑ์ดียังไงคะทั้ง2รายการนี้ค่ะ The cat ใช่แล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะกรีนเคอร์มินค่ะมาในรูปแบบของแคปซูลนะคะเพื่อการใส่ใจตัวเองค่ะเสริมด้วยกรีนเคอร์มินค่ะแลวก็เคอร์มาแมกซ์นะคะนอกจากจะมีสารสกัดจากขมิ้นชันแล้วนะคะยังมีผงจากบล็อกเกอรี่ค่ะพี่คไ้ายดำนะคะแล้วก็มีซูคาราโรสค่ะเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ําตาลนั่นเองนะคะอร่อยรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับเคอร์มาแมกซ์ของเราเนี่ยก็มาในรูปแบบของขวดพกพาสะดวกไปได้ทุกที่นะคะเครื่องดื่มส่วนภัยเคอร์มาแมกซ์ค่ะดื่มง่ายได้ประโยชน์รสชาติอร่อยค่ะอยากให้ทุกคน ได้ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่นะยอดขายเนี่ยเขาไม่มากันหลายล้านหรอกนะใช่แล้วค่ะสําหรับยอดขายนะคะของกรีนเคอร์มินของเราค่ะมากกว่า30ล้านแคปซูลแล้วนั่นเองนะคะส่วนเครื่องดื่มสุนภัยเคอร์มาแมสค่ะก็มียอดจําหน่ายไปมากกว่า2.8ล้านขวดแล้วค่ะเอาเป็นว่าถ้าหากว่าอยากให้ชีวิตดีนะคะปลอดภัยจากโรคกดไหลย้อนแล้วก็โทรมากันเลยนะคะโปรโมชั่นสุดคุ้มจริงๆค่ะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะพี่แหม่มแล้วก็คุณซิลินค่ะขอบคุณค่ะ